สวัสดีค่ะ กราบเรียนท่านดรอัชกาศรีบุญเรืองนะคะ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ ท่านเรนูตังคจิวางกูล ท่านรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง และท่านรองศาสตราจารย์สรนิตศิลธรรมนะคะ ท่านปลัดกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีรวมทั้งท่านผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทุกๆท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ แขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกๆท่านนะคะ วันนี้เรามาทำพิธีเปิดงานตลาดนัดวิถีวิทย์ สองพันห้าร้อยหกสิบ ทราบมาว่าทางกระทรวงวิทย์เองก็เป็นเจ้าภาพเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ แต่ละครั้งที่จัดก็ประสบความสำเร็จมากๆ วันนี้ทุกท่านจะได้เห็นค่ะว่านวัตกรรมเทคโนโลยีนั้นมาช่วยสร้างมูลค่าให้กับสินค้าผลิตภัณฑ์ของคนไทยอย่างไรได้บ้างนะคะ ซึ่งงานจะมีขึ้นวันที่ เก้า ไปจนถึง ยี่สิบเก้า มกราคมนี้ที่ตลาดคลองผดุงกรุงเกษมแห่งนี้ข้างทำเนียบรัฐบาลนะคะ วันนี้เราก็ได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงจากท่านรัฐมนตรีท่านดรอัชกาศรีบุญเรืองนะคะ โดยท่านนายกรัฐมนตรีนั้นได้มอบหมายให้ท่านเป็นประธานในพิธีเปิดงานในวันนี้ แต่ก่อนจะเข้าสู่พิธีเปิดงานขออนุญาตให้ทุกท่านได้ชมวี
ถ่ายไม่ทันพี่
เดี๋ยวไปยืน
ดีทัศน์ในการจัดงานของเราสักนิดหนึ่งเชิญรับชมค่ะ
ตรงนู้นเขาไล่หมดเลยครับเขาไม่ให้ตากล้องไปยืนตรงนั้น
ต้อนรับสหัสวรรษใหม่ของไทย ต้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ได้รับความไว้วางใจเป็นครั้งที่สอง
มีแต่พวกตากล้องของ organize ที่เข้าไปได้
พร้อมเปิดตลาดนัดคลองผดุงกรุงเกษม
คนอื่นเขาไล่หมดเลย
ข้างทำเนียบรัฐบาล ภายใต้แนวคิดตลาดนัดวิถีวิทย์
โดนโดน
สองพันห้าร้อยหกสิบ จัดเต็มด้วยสินค้าผลิตภัณฑ์คุณภาพที่ผ่านกระบวนการวิจัยพัฒนาต่อยอดองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม ส่งตรงจากผู้ประกอบการและชุมชนทั่วประเทศ บนพื้นที่กว่า สองพัน ตารางเมตร รวม สองร้อยห้าสิบ ผลิตภัณฑ์ โดยจัดกลุ่มจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ที่สะดวกชัดเจน อาทิ กลุ่มผลิตภัณฑ์อาหารปรุงสุก
มันมีป้าที่ยืนยืนอยู่แถวๆเนี้ย
สมุนไพรเพื่อสุขภาพ เครื่องสำอาง เครื่องนุ่งห่ม ตลาดนัดริมคลอง หรือกลุ่มหมู่บ้านวิทยาศาสตร์ ตลอดจนพื้นที่แสดงสินค้าเครื่องจักรกลฝีมือคนไทย
ฮะ
เช่น เรือดูดตะกอนเลนอเนกประสงค์ เครื่องแกะเมล็ดข้าวโพด
เมื่อกี้ผมโดนไล่มานะพี่
ตู้อบปลาแดดเดียว เครื่องม้วนอัดก้อนชีวมวล ตู้รับขวดพลาสติกอัตโนมัติ และนวัตกรรมนักศึกษาพัฒนาต่อยอดหุ่นยนต์ดินสอ สำหรับบริการเสิร์ฟอาหารเครื่องดื่มเป็นต้น นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมเวทีเพื่อสาธิตสินค้าและผลิตภัณฑ์ การแสดงด้านวิทยาศาสตร์ การโปรโมชั่นสินค้านาทีทอง และการอบรมอาชีพฟรี มีทุกวันรวม ยี่สิบ หลักสูตร ห้ามพลาดมาช่วยกันชม ชิม ช็อป และเสริมความรู้ตลาดนัดวิถีวิทย์ สองพันห้ ร้อยหกสิบ เก้าถึงยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้ จัดโดยกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มุ่งสร้างสังคมวิถีวิทย์ พัฒนาเศรษฐกิจทั่วไทย สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม call center หนึ่งสามหนึ่งสาม
ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะให้กับกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่จัดงานดีๆแบบนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ
เรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ท่านดร.อัชกาศรีบุญเรือง ก็ตามที่รัฐบาลมีนโยบายจะสร้างอาชีพสร้างรายได้และสร้างความมั่นคงให้ประชาชน โดยเฉพาะกลุ่มวิสาหกิจชุมชนและผู้ประกอบการ และได้ดำเนินการโครงการตลาดคลองผดุงกรุงเกษมตั้งปีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงปัจจุบัน มีการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานภาครัฐเพื่อรู้เพื่อหมุนเวียนกันเป็นเจ้าภาพจัดงานอย่างต่อเนื่อง ทางกระทรวงวิทยาศาสตร์เองได้มีโอกาสจัดร่วมงาน ร่วมจัดงานตลาดคลองผดุงกรุงเกษมเมื่อตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตอนนั้นเราใช้ชื่อว่านวัตกรรมและเทคโนโลยีไทยเพื่อ เอส เอ็ม อี ซึ่งได้รับการตอบรับจากประชาชนอย่างดียิ่ง ปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ กระทรวงวิทยาศาสตร์ได้เป็นเจ้าภาพอีกครั้งหนึ่ง โดยทางคณะกรรมการดำเนินการโครงการตลาดคลองผดุงกรุงเกษม สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้เราเป็นเจ้าภาพ แล้วเรากำหนดจัดวันที่ เก้า ก็คือเมื่อวานนี้ จนกระทั่งถึง ยี่สิบเก้า มกราคม ภายใต้ชื่องานตลาดนัดวิถีวิทย์ สองห้าหกศูนย์ จุดประสงค์เราต้องการเผยแพร่ผลงานของกระทรวงวิทยาศาสตร์ และหน่วยงานในเครือข่ายของกระทรวง โดยการจะนำวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรม เพื่อพัฒนาต่อยอดสร้างความเข้มแข็งให้แก่วิสาหกิจชุมชน และผู้ประกอบการในการผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคตลอดจนนวัตกรรม ด้านเครื่องมือเครื่องจักรกลในชีวิตประจำวัน นำไปสู่การสร้างงาน สร้างรายได้ กระจายสินค้าและให้บริการแก่ประชาชนได้รู้จักในวงกว้าง ในการจำหน่ายสินค้าในตลาดนัดวิถีวิทย์ สองห้าหกศูนย์ จะแบ่งเป็นสองช่วงนะครับ ก็คือช่วงวันที่ เก้า ถึง สิบแปด แล้วก็ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเก้า มกราคม จำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์อย่างที่ได้ทราบมาแล้วว่ามากกว่า สองร้อยห้าสิบ ผลิตภัณฑ์ ซึ่งเป็นสินค้าที่พัฒนาจากหน่วยงานในสังกัดกระทรวงวิทยาศาสตร์ ช่วยส่งเสริมพัฒนาจนได้ผลิตภัณฑ์ที่มีผลงานมาตรฐานปลอดภัย เราแบ่งโซนเป็นโซนต่างๆ ได้แก่โซนตลาดนัดชุมชน โซนสมุนไพรเพื่อสุขภาพ โซนหมู่บ้านวิทย์เศรษฐกิจพอเพียง โซนสินค้าทั่วไป เช่นเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม หรือที่เรียกว่า กรีนโซน ยังมีโซนสินค้าเครื่องจักรนวัตกรรมที่คนไทยพัฒนาขึ้นมา แล้วมีการสนับสนุนจากกระทรวงวิทย์เป็นต้น นอกจากนี้ ยังมีพื้นที่จำหน่ายอาหารปรุงสุก จำหน่ายสินค้าเพื่อการเรียนรู้ภูมิปัญญา เราจัดตลาดน้ำเพื่อจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มบริเวณท่าเทียบเรือคลองผดุงกรุงเกษม กิจกรรมสร้างความตระหนักทางวิทยาศาสตร์ มีไซโชว์ มีการฝึกอบรมอาชีพฟรีเพื่อสร้างงานเสริมรายได้ ยี่สิบ วัน ยี่สิบ หลักสูตร เป็นหลักสูตรด้านเทคโนโลยีนวัตกรรม ทั้งหมดนะครับ เราจัดแสดงผลงานสิ่งประดิษฐ์ฝีมือคนไทยที่พร้อมใช้งานและเข้าสู่เชิงพาณิชย์ เช่นเรือดูดตะกอน เลนอเนกประสงค์ เครื่องทำฟองอากาศแบบบับเบิ้ล กังหันน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ เครื่องอัดอากาศใต้น้ำพลังงานแสงอาทิตย์เป็นต้น ในการนี้กระผมใคร่ขอกราบเรียนท่านรัฐมนตรีและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านว่า ตลาดนัดวิถีวิทย์ สองห้าหกศูนย์ เริ่มแล้วตั้งแต่เมื่อวาน ได้รับความสนใจจากพ่อแม่พี่น้องประชาชน เดินทางมาชมซื้ออาหาร เมื่อวานเราได้ หกแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน กว่าบาท ซึ่งนับเป็นนิมิตหมายที่ดีที่จะช่วยสร้างโอกาสกระจายสินค้าให้ชุมชนและผู้ประกอบการ สอดคล้องตามนโยบายรัฐบาล บัดนี้ ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอกราบเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ให้เกียรติ เป็นเป็นผู้เปิดงานตลาดนัดวิถีวิทย์ สองห้าหกศูนย์ และเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีเดินชมสินค้ากิจกรรมภายในงานด้วย ขอกราบเรียนเชิญครับ
เรียนท่านรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ต้องชะโงกกันดูหน่อย หน้ากันหน่อยนะคะ รู้สึกจะทำฐานเตี้ยไปหน่อย ยังกะความสูงของของรัฐมนตรีไม่ถูกนะคะ ท่านปลัดกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี ท่านผู้บริหารกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ท่านผู้มีเกียรติและท่านสื่อมวลชนทุกท่าน ดิฉันยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้รับมอบหมายจากท่านนายกรัฐมนตรีให้มาเป็นผู้เปิดงานตลาดวิทย์นัดวิถีวิทย์นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่ง ก็นับว่าเป็นครั้งที่สองนะคะ ที่กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้เข้ามาร่วมจัดกิจกรรมตลาดนัดคลองผดุงกรุงเกษมนี่เป็นครั้งที่สองนะคะ โดยครั้งแรกเนี่ยได้ทราบว่าจัดเมื่อเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ ก็เนี่ยเกือบก็เกินหนึ่งปีแล้วนะคะ ที่เราได้มาจัดนะคะ และครั้งนั้นก็ขายได้มีรายได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาทนะคะ ท่าน ท่านรองเลขากระซิบบอกว่าก็ขายโรงไฟฟ้าได้สองโรง โรงละ แปดสิบ ล้านนะ ถึงถึงได้ยอดขนาดนั้นนะ ปีนี้ไม่ทราบมีอะไรแพงๆมาขายบ้างหรือเปล่านะคะ ถ้าไม่มีของแพงมาขาย เดี๋ยวจะทำยอดได้ไม่ถึง สองร้อย ล้าน วันปีนี้ตั้งเป้า สองร้อย ล้านนะคะ เพราะเพราะต้องท้าทายคนกระทรวงวิทย์นะคะ ทำอะไรแล้วรู้สึกทำทำง่ายๆ ทำถูกๆนี่ทำไม่เป็นนะคะ กระทรวงวิทย์นี่มีแต่คนเก่งมีเทคโนโลยีมากมายนะคะ เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ที่เอามาจำหน่ายนะคะ ซึ่งเป็นของวิสวิสาหกิจชุมชนที่ได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงวิทย์เนี่ยก็จะต่างจากกระทรวงอื่น เพราะว่ามีการเอาเทคโนโลยีนะคะ เอาความรู้เชิงวิทยาศาสตร์เนี่ยเข้าไปใช้ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะด้วย เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ วิสาหกิจชุมชนเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพนะคะได้มาตรฐานนะแล้วก็บางทีก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่หาไม่ได้นะคะเพราะว่าเพิ่งพัฒนาเป็นนวัตกรรมใหม่ๆนะคะที่ นำมาขาย ในงานนี้นะคะเพราะฉะนั้นท่านต้องไปไล่ดูกันเองนะคะว่ามีอะไรที่น่าสนใจ ซึ่ง จะมีอยู่ในงานนี้มากมายนะคะแล้วนอกจากนี้ก็ยังมีการนำเอาสิ่งประดิษฐ์นะคะหรือเครื่องจักร ที่จริงๆแล้วหลายตัวนะคะก็เป็นการบ้านที่ท่านนายกรัฐมนตรีสั่งการให้กระทรวงวิทยาศาสตร์ดำเนินการนะคะอย่างเช่น เรื่องของกังหันน้ำที่ใช้โซลาร์เซลล์นะคะ ซึ่งเป็นการต่อยอดจากกังหันชัยพัฒนานี้เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นก็นำมาแสดงในงานนี้ แล้วนอกจากนี้ก็ได้ทราบว่า งานนี้กระทรวงวิทยาศาสตร์ตั้งใจมากนะคะ รู้สึกมามา clean up ตลาดเนี้ยทั้งตลาดเลยนะหลังจากที่เปิดมาปีกว่าเนี่ยนะคะมาช่วยกันทำความสะอาด แล้วก็เดี๋ยวก็ข้างนอกเนี่ยนะคะก็จะมีการทำตลาดนัด มีสามารถที่จะไปทานอาหารที่ที่ที่ริมคลองได้ด้วยนะคะถ้าฝนไม่ตกเนี่ยเดี๋ยวเย็นๆค่ำๆเนี่ยคงจะได้บรรยากาศที่ดีนะคะที่จะออกไปสามารถที่จะสั่งซื้ออาหารนะนั่งริมคลองนะคะ ได้บรรยากาศที่สวยงามนะคะอันนี้ก็เป็นอีกงานหนึ่งส่วนหนึ่งของงานที่เราตั้งใจที่จะให้ผู้ที่มา เยี่ยมชมงานของเรานะคะได้รับ การรับประทานอาหารที่อร่อยแล้วก็ได้รับความบันเทิง ด้วยแล้วก็นอกจากนี้ก็สะอาดตาสะอาดใจด้วยนะคะงานนี้ก็ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ของกระทรวงที่ตั้งใจนะคะที่จะจัดงานนี้ให้สำเร็จสวยงามเป็นอย่างดีนะคะ บัดนี้ก็ได้ เวลาสมควรแล้วดิฉันก็ขอเปิดงานตลาดนัดวิถีวิทย์ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะและขอให้การจัดงานในครั้งนี้ประสบความสำเร็จตามเจตจำนงทุกประการนะคะแล้วก็หวังว่าตลาดนี้จะช่วยสร้างโอกาสนะคะให้แก่ วิสาหกิจชุมชนและผู้ประกอบการนะคะ รวมถึงแหล่งกระจายเป็นแหล่งกระจายสินค้าให้แก่ผู้บริโภค ตามที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้ให้นโยบายไว้ทุกประการค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะที่ได้กล่าวเปิดงานในวันนี้ท่านรัฐมนตรีชวนเองแบบนี้ไม่มาไม่ได้แล้วนะคะในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญนะคะท่านเรนูตังคจิวางกูลค่ะท่านรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองให้เกียรติขึ้นมาร่วมพิธีเปิดกับเราด้วยนะคะและท่านรองศาสตราจารย์สรนิตศิลธรรมปลัดกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีขอเรียนเชิญท่านบนเวทีด้วยค่ะ อีกสักครู่นะคะทั้งสามท่านจะร่วมกันสัมผัสที่หน้าจอ แอล อี ดี ของเราด้านหลังนี้นะคะเพื่อทำการเปิดงานตลาดนัดวิถีวิทย์ สองพันห้าร้อยหกสิบ อย่างเป็นทางการพร้อมๆกัน ถ้าพร้อมแล้วนะคะทุกท่านร่วมกันนับถอยหลังพร้อมกันนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ของน่าซื้อน่าชมทั้งนั้นเลยปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่คือการเปิดงานตลาดนัดวิถีวิทย์ สองพันห้าร้อยหกสิบ อย่างเป็นทางการโดยกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะขอเรียนเชิญทั้งสามท่านให้เกียรติถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีนะคะ ทุกท่านที่อยู่แถวหน้าทั้งหมดค่ะให้เกียรติถ่ายภาพ บนเวทีนะคะเพื่อเป็นเกียรติกับพิธีเปิดงานของเราในวันนี้ ซึ่งท่านดร.อัชกาศรีบุญเรืองท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดในวันนี้ค่ะ งานจะมีไปนะคะตั้งแต่วันที่ เก้า มกราคมก็คือเมื่อวานนี้นะคะจนถึง ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ จะได้เจอกับกิจกรรมต่างๆมากมายนะคะสุดยอดผลิตภัณฑ์นวัตกรรมจัดเต็มตลอด สาม สัปดาห์ ที่ตลาดคลองผดุงกรุงเกษมแห่งนี้ข้างทำเนียบรัฐบาลนะคะและเทคโนโลยี ซึ่งเป็นเจ้าภาพปีที่สองแล้วค่ะ เราจะได้เห็นเรื่องราวของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมที่มาช่วย สร้างเสริมผลิตภัณฑ์สร้างมูลค่าทางธุรกิจ ทางเศรษฐกิจของประเทศไทยได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่างไรได้บ้างขอเชิญมาร่วมชมกันเลยนะคะ ให้สื่อมวลชนได้เก็บภาพสักครู่หนึ่งนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านบนเวทีด้วยนะคะ